อุ๊ยสดชื่นจังเลยได้อาบน้ำทำอะไรกัน ทำอะไรกันคะ อาบน้ำเสร็จเราต้องขังไว้ก่อน
เนี่ยพ่อไทย
บ้านมันเข้าเล่นกันเหรอ
พ่อไทยกูก็ไม่หยอกกัน
อืม แอบแอบก่อน แอบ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  แอบถ่ายดีกว่าแอบถ่ายดีกว่า
พ่อไทยพ่อไทยกินเจ้าหยอกกันเนาะ
เดี๋ยว
ฮะ
มันมา เดี๋ยว ให้กูแล้วกูรู้มึงแอบกูไม่ยอมแล้ว
เจ้าหยอกกันแล้ว
มึงหลุด
เออสัวบ่เห็นงานเลย
โอ้
มันว่า กูรู้จะยอมมึงแอบให้กูอยู่กูไม่ยอมเลยวะ
เออไม่ต้องกินขนมเลย
ไม่ได้ทำไม
ต้องกินขนมเลยนะ
กินเลย
มันบอกยายวันยายวันมันเศร้าเหรอมันเศร้าอีกเหรอ
เป่าเป่าเป่าลูกเป่าย่ายสิเป็นเพื่อน
พ่อไทยกับไอ้ยงขึ้นมานี่ก็ปกติ
ไปท่ายาโอ้ยสิไปท่ายา
เออ
บ่แม่นเด้อสิมาว่าอัน เหลือตรวจมันหยัง เฮาเฮ็ดให้มัน
ฮัลโหล
ย่ามน่ะมันอยากได้ของเฮาเบิด
อ๋อ อันนี้เป็นคือคิวข้าวเจ้าใช่ไหม
ตัวสุดท้ายเสร็จแล้วลูกคนแรก
คิวข้าวเจ้าข้าวเจ้าขี้ดื้อประตูเปิดไม่ได้กูจะออกนอกบ้านอย่างเดียวเลย
เบิ่งหันไปเบิ่งประตูบักกะนันเปิดประตูไว้เบิ่งหูมัน
อืม อยากไป ไปคักอันแข็งแรงแข็งแรงเวลาออกข้างนอก
อุปัก
ทำไมมีปัญหาอะไรคะ
เอาเพื่อนที่นั่นมากเลย
มีปัญหาอะไรคะ ฮะ ระวังมันจะออกนะ
ฮัลโหล
อันนี้เราต้องขังไว้ก่อนค่ะเพราะว่าอาบน้ำเสร็จใหม่ยังไม่แห้งดี
บ่แมนบ่แมน มันบ่ได้มีปัญหาอย่างหรอกมันรู้ไว้ย่งไทย สั่งเนาะล่ะเนาะ
ยังไม่แห้งดีเดี๋ยวไปเล่นน้ำอีก
หนึ่งสองสามป้าไม่ได้กินข้าวแกงเหนียว
ข้าวสวย
โอ้โหเก่งมาก ดูที่เนี่ยใครกินข้าวเอ
เปิด่ไฟไหมยายวัน
ย ใครกินข้าวเก่งวะ
เอาสวิตช์ไฟขึ้นก้อนปุ่นนะทั้ง
ใครกินข้าวบอกยายดิ
สวิตช์ไฟทั้งปุ่นอ่ะ
พูดดิพูดพูด
ปิดเปิด
พูดเร็วเหนียวพูด
พูดเร็ว อ่ะพูดหน่อยพูดหน่อยพูดเนี่ยราคาพูดอ่ะ
พูดตอแหล ตอแหล ตอแหลเฮ็ดขากับเพ
เออเวลาวิ่งออกนอกบ้านไม่เจ็บนะขาเนี่ย
อ่ะกินเลยลูกกินข้าวโอ้เก่งว่ะลูกกิน
เอาทาแป้งก่อนอาบน้ำเสร็จแล้วทาแป้งก่อนเร็วๆให้ยายทาแป้งให้
ลูกกินข้าวเก่งขนาดเลย โอ้ ว่าน่าจะไปเปลี่ยนคอลี่ลงน้ำอยู่ได้
เพิ่นสิว่าคือเบิ่งยากแท้ถ่ายรูปถ่ายในตะไคร่
นั่ง โอ้ย แหงอะไรอีนี่อีนั่นน่ะบ่แหงน้ำมู บักอันนั้น ลูกกูนี่มันบอกง่ายก็มูแล้วบอกข้าวเหนียวนี่บอกให้ นี่ผู้ใดจะมาบานบอกยาก เดี๋ยวคือไปอยู่เฮือนหลังเก่าอยู่ที่นี่บอกยาก
ว้ายมันโดดหัวแล้ว
โอ้ยโอ่งออมเอาเร็ว มาโดดแล้วมันอ้วนเนาะมึงยาทายาให้ลูกทาแป้งลูกทาแป้ง
ทาแป้ง อาบน้ำทายาทาแป้ง
เดี๋ยวยายทายาให้เนี่ยขาหนูเจ็บอยู่
กินยาด้วย
มาดูหำดิ
ป้อนยาด้วยนะคะ
หำเหี่ยวๆนี่
อ้วนกินข้าว ก้มหน้าก้มตากินเลยเนาะอ้วนเนาะ
เดี๋ยวมันแหงโง่อยู่อ้วน มีข้าวสวยขาพวกมันแหงได้ยุ่งตีน
บ่อยได้นะข้าวสวย
แต่อันนี้แหงดียุ่งนี่ข้าวเหนียว
บอ ข้าวสวยเดี๋ยวจะออกมาเป่าอีกอยู่
ข้าวเหนียวแหงดียุ่งแต่ว่าข้าวสวยพวกมันแหง
อ่ะ ข้าวเจ้าเป่าข้าวเจ้าได้แล้ว
เอาถ่ายคลิปอยู่เดี๋ยวเสียงดัง
ปัด
ผู้ชายไอ้แบงค์
พอแล้วจะถ่ายตอนแรกผมดำนี่
สวัสดีครับก่อนเอาบ๊ายบายก่อนลูกบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เต้ารอเต้ารอครับ
บ๊ายบาย
ถึงคิวเจ้าจะเป่าขนแล้วค่ะ